สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะสมาชิกนะ ครับ ก็คงจะทราบแล้วนะครับเมื่อวานนี้หวยออกตัวไหน นะครับ ใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะครับ สูตรเข้าหลายสูตรเลยทีเดียวนะครับงวดนี้งวดเมื่อวานนี้นะครับ สูตรเข้าเยอะเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปให้ดูสูตรเดี๋ยวค่อยไปดูสูตรว่าสูตรไหนมันเข้าเยอะมันเข้ากี่สูตรนะครับ พร้อมชุดเทียบชุดสรุปให้ดู นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะสูตรที่ผมจะทำต่อ นะครับ ก็ฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอททอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกลับขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยณที่นี้ มาดูนี่ฮะเมื่อวานนี้เต็มๆเลยหน่วยล่าง สูตรนี้เป็นสูตรที่1นะครับ หน่วยล่างตัวเดียวได้เลข8พอดอก38เมื่อวานนี้สูตรนี้เข้าเต็มๆเลย นี่ มาเทียบกับสูตรหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวได้8กับ3มันมาที่ ผมเน้นมาที่เลข8หน่วยล่างนี่ ใช่ไหม83มันก็มาที่38เนี่ยมันชนกันที่เลข8ไงฮะหลักหน่วยล่างนี่2สูตรเนี่ยที่ผมเทียบไปดู2สูตรนี้ผมลงในคลิปเดียวกันนะครับงวดที่ผ่านมาไปลองย้อนสูตรดู นะครับลองเขาเรียกอะไรล่ะ ลองไปดูนะครับคลิปเก่าในช่องของผมดูนะครับ2สูตรนี้หน่วยล่างช่วงกันที่เลข8นะครับ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรไหนล่ะที่เข้าต่อ อันนี้เป็นสูตร2ตัวบน คู่โต๊ดฮะ มันมาที่ข้างล่างนะครับสำหรับสูตรนี้ <coughs> จากบนมาล่างนะครับเดี๋ยวมาทำต่อให้ นะสูตรที่เข้า อันนี้ฮะ <coughs> ครบล่างเลขครบล่าง เห็นแน่นอนฮะสำหรับสูตรนี้ใครที่ติดตามนะฮะมาเข้าคู่ชุดนี้ฮะ8338อันนี้ไปกลับนะครับ ไปกลับนะเลข4ตัวนี้เนี่ยผมจับให้เต็มเลยจะได้6ชุด ฮะ มันออกที่8338นี่ ก็เข้าเต็มๆเลยครบล่างนะสูตรนี้ อันนี้เป็น10ล่างใช้จริง นะครับ มัน ได้7กับ8 8ก็ลงไปที่หลักหน่วยล่างเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับ อันนี้10ล่าง อันนี้10ล่างเหมือนกันนะ10ล่าง2อันนี้10ล่าง1นะครับอันนี้10ล่าง2นี่ฮะ ได้7กับ3 3มาที่หลัก10ล่างสูตรนี้เข้า3ตรงเป๊ะเลย สูตร ทีนี้มาดูชุดสรุปเมื่อวานกันบ้าง อันนี้เด่นบนนะครับเด่นบนที่ผมเน้นไปที่หลักหน่วย เนี่ยฮะ เต็มเลยฮะสมาชิกเห็นไหมฮะเลข1ฮะผมเน้นไปที่เลข2แต่มันมาที่เลข1นะครับมันออก2 1เลยเด่นบนเน้นไปที่หลักหน่วยโอ้โหสูตรนี้ แจ่มๆเลยเด่นบนนะครับ ทีนี้สมาชิกมาดูเห็นไหมสรุปล่าง ดูดีๆนะครับสมาชิกนะ ผมขอโทษขออภัย ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> ผมขอโทษขออภัยเรื่องไหน นะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ อันนี้ชุดสรุปล่างชุดเต็มก็จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7ชุดใช่ไหมฮะ ทีนี้ พอผมนำมาสรุปให้สมาชิก ผมไม่เขียนผิดนะสมาชิกผมขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเลยโดยเฉพาะล่าง นะครับ ล่างเราเน้นตัวเดียวเน้นอยู่แล้ว8ฮะ นะครับระหว่าง7กับ8ผมเน้นเลข8อยู่แล้วทีนี้เวลาผมจับสรุปให้เห็นไหมฮะ2มาจากไหนฮะ เนี่ย8 1 8 2 9 2มาจากไหนฮะ2มันไม่ใช่ฮะเนี่ยชุดสรุป มันไม่มีเลย นะครับ จริงๆมันต้องเป็น8 1 8 2แล้วก็7 1ถูกแล้ว8 1เอ้ยจริงๆแล้วมันต้องเป็น8 1 8 3เนี่ยฮะที่ผมวงกลมให้ มันต้องเป็น8 1 8 3อันนี้8 1 8 2มาจากไหน นะครับผมก็งงกับตัวเองเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้น นะครับผมเขียนผิดนะสมาชิกนะมันต้องเป็น8 1 8 3 แล้ว7 1อันนี้92มาจากไหนมันไม่มี92นะครับมันต้องเป็น73นะครับ91 98 8 1 8 3 7 1 7 3สิถ้าจะเอาตามชุด นี่ฮะ ก็ขอโทษขออภัยแต่มาเฉพาะเด่นนะเด่นบนเด่นล่างมาเลยนะ เด่นบนเด่นล่างมานะฮะชุดสรุปแล้วก็สรุปล่างนี้ก็มาที่83ตัวนี้นะสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูฮะ <coughs> สูตร มาดูสูตรหลักหน่วยล่างเลย ครับ นี่ฮะ สูตรหลักหน่วยล่างเอา2สูตรนี้มาเทียบชนกันงวดที่ผ่านมาก็ชนกันที่เลข8นะครับ2สูตรนี้ นะครับชนกันที่เลข8มาดูหลักหน่วยล่างกันก่อนก็แล้วกัน นะครับสองสูตรเลยไปต่อฮะหน่วยล่างมันแม่น หลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้8กับ3นะสูตร2ตัวมา1ตัวนะครับสำหรับสูตรนี้หน่วยล่างก็ดอก38นะครับ8ฮะ เต็มเลยหลักหน่วยล่างแถมหลัก10ล่างก็คือเลข3นี่ นะครับ ถูกเป็นงวดที่1ลงให้จริงงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิกนะนี่ครับวิธีทำตามนี้เลย หน่วยล่าง2ตัวมา1ตัววิธีทำครับ <coughs> นำหลักพันบวกกัน3ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก4คงที่เอาบวกกันดู7 7ลงท้ายเลข4 4 7ลงท้ายเลข1 1 0ก็ได้1 1 3ลงท้ายเลข4 4บวก4ลงท้ายเลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป5ได้เลข3ได้เลขตัวเดิมนะฮะงวดที่ผ่านมาก็8กับ3งวดนี้ก็8กับ3พิจารณาเอา ใครชอบเลขตัวเดิม ที่หลัก หน่วยล่าง นะครับก็ตัวเดิมฮะ8กับ3นะ งวดประจำวันที่ 1/12/67หวยสัญจรนะครับงวด หน้านี้ นะครับงวดประจำวันที่ 1/12/67 นี่เป็นหวยสัญจรนะถ้าจำไม่ผิดก็อยู่เชียงใหม่นะครับสัญจรเชียงใหม่ ก็พิจารณากันเอามาดูไฮไลท์ในคลิปนี้นะตัวเดียวเลยฮะหน่วยล่าง เน้นสุดๆนะหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ นะครับได้เลข8ตัวเดียวนะครับผลออก 38เต็มเต็มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมานี่8นี่ จัดให้แบบ เด็ดๆเลยฮะ แม่นขั้นเทพเลยทีเดียว ตัวเดียวเจาะไปที่หลักหน่วยล่างก็คือเลข8มาเต็มๆเลยนะ8หน่วยล่าง งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน หน่วยล่าง ครับ ไปดูกันฮะวิธีทำนี่ฮะ นี่ของงวดที่ผ่านมาอันนี้วิธีทำครับงวดนี้ วิธีทำนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่ เอาบวกกันดูฮะ88ลงท้ายเลข6 63ลงท้ายเลข9 99ลงท้ายเลข8 80ก็ได้8 8บวก5ลงท้ายเลข3 3บวก4ลงท้ายเลข7 7บวก5ครับลงท้ายเลข2นะครับ 9 9ลงท้ายเลข8 8 2เลข8 8บวก5 3 4เป็น7 7บวก5ลงท้ายด้วยเลข2อ่ะ หน่วยล่างได้เลข2ฮะ สูตรนี้ไม่ชนกันกับ <coughs> ไม่ชนกันฮะงวดนี้ นะครับ ไม่ชนกันนะครับ พิจารณาเอา2สูตรนี่ครับ สูตรนี้ได้เลข2ตัวเดียว โอ้ประจำวันที่ 1/12/67 รอลุ้นกัน นะครับอ่ะมันไม่ชนกันฮะงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข8งวดนี้ไม่ชนนะครับเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง นะ8กับ3กับ2เลือกเอาฮะหลักหน่วยล่าง นะครับ แต่ผม ชอบเลข2มากกว่านะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามหน่วยล่างงวดนี้ไม่ชนกันนะครับเลือกเอาฮะ2 3 8ตัวไหนจะมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ